สวัสดีเด้อจ้าพ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan มาจ้ะ พ้อกันนั้น กับมื้ออากาศสดชื่นเนี่ยค่ะแต่ว่าไม่มีแดดเด้อค่ะเด้อบ่มีแดดค่ะ แต่ว่าเป็นอากาศดี ประมาณสักยี่สิบสามองศามื้อนี้แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ฮอดค่ะ เป็นอากาศสดชื่นอันลมเย็นๆเนาะค่ะเนาะ อากาศกำลังพอดีพอดีค่ะมาค่ะ อากาศกำลังพอดีก็อยู่นำสวนหลังเรือนกับเอยเนาะค่ะเนาะ ว้าวฟังเสียงพี่นกอัน ผิวปากคือฟังเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ นี่ก็คือเสียงเปิดหม้อกาแฟ มาค่ะ มาหูบกาแฟกับเอ้ย Tutaphafan โอ้ยหอมหอมค่ะมีแฮงมีแฮง มีแฮงกับกาแฟอุ่นๆหอมๆเนาะค่ะเนาะ กับเสียงพี่นกพันร้องแจ้วๆให้ฟังตอนเช้าๆค่ะ ฮ่า เอ้ยก็มาแต่ไปอันส่งหลานสาวเมื่อกี้นี้เลยค่ะ ไปอันโรงเรียน มื้อนี้พันเลิศอัน เห็นอาจารย์พันเธอว่าเฮอเด็กน้อยซื้ออัน พวกขนมมันเตอนี้ไปอัน สังสรรค์กันนะคะก็เลยหิ้วของไปเสิร์ฟอันส่งพันน้อยนึง ก็มีแต่พวกอันพวกลูกอมพวกสีสันสดๆเนาะค่ะเนาะอันพวกสนุกพวกตัวนี้ ก็ คักค่ะ <laughs> เป็นสาวใหญ่อันเป็นสาวน้อยแล้วเด้ค่ะเดี๋ยวนี้ ก็เลยมาฮอดเอ้ยก็เลยมาอันต้มกาแฟก็เลยมานั่งอัน จิบกาแฟนะคะเนาะคุยกันเนาะ นกก็มีความสุขค่ะ ถึงแม้แดดบ่ออกเป็นอากาศดีเนาะค่ะเนาะ เบิ่งพันผิวปากร้องเพลงกันแซวซะค่ะทางนี้ก็ได้ บัดนี้ นั่น จักหน่อยเนี่ยน่ะออกไปซื้ออันจ่ายกับข้าวค่ะ เพราะว่ามื้อแลงนี่เอื้อยน่ะมีอันผู้เฒ่าเพิ่นน่ะมากินข้าวนำอยู่เรือน ก็ตอนแลงพู้นล่ะค่ะ ตอนห้าโมงหกโมงพู้นล่ะ ห้าโมงนี่แฟนเอื้อยไปรับเพิ่น อันแฟนเอื้อยเพิ่นก็บ่อยู่หรอกค่ะ เพิ่นไปเรือเมื่อกี้นี่ ไปอันโรงพยาบาลตาเลยกลับมาเลย ยังบ่ได้ถามว่าเป็นซิหรือเพิ่นไปแล้ว หรือว่าเราไปก่อนเด้อเฮ้ย ว่าอันกำลังน่ะต้มกาแฟ <laughs> เอื้อยกำลังถามว่าโตน่ะกินกาแฟอยู่บ่ แล้วเพิ่นส่ายหัวบัดนี้แล้วไปก่อนเด้อเพิ่นบอก ก็เลยไปเลยค่ะ <laughs> เลยยังบ่ได้ถามซ้ำ จักหน่อยจั่งน่ะโทรถามเพิ่นว่าเป็นซิเหลอ ว่าหมอตาเพิ่นว่าซิเหลอเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็ขึ้นมาอั่นเปลี่ยนเสื้อผ้าว่างั้นเถอะปะ เปลี่ยนเสื้อผ้าอั่นทำงานแล้วก็เลยไปเลยค่ะ สงสัยน่ะนัดหมู่ไว้เออว่าก็คงจะรีบอยู่ ก็เอยว่าจักหน่อยอั่นเอยไปซื้อกับข้าวเข้ามาแล้วเนาะ ก็จั่งน่ะโทรหาเพิ่น เอื้อยก็มาโทรอั่นหมอบ้านอีกเด้อค่ะ เอื้อยก็ได้ เพราะว่าน่ะเอายาอันที่ว่าอันฉีดนำเนี่ยค่ะ นำ นำจมูกเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเอื้อยแพ้อันดอกไม้ ก็เลยเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้ไปโทรไปเพิ่น เพิ่นเอัดเสื้อนำอันเทปอะน่ะค่ะ ว่าอัน อัน ก็บัดไปเอาเพิ่นบ่มีค่ะ ว่าอันเขายังบ่ได้เคลียร์ เว้าเขาอันทางอันหม้องอันเอาจ่ายยา เพราะว่าอันบ่มีเด้อันมาดามว่าหั้น เอ้าบ่มีเฮา เฮาอัดเทปไปเมื่อตอนเช้าอันที่นำอัน อันนั้นเพิ่น เพิ่นบ่เห็นตอบมาเพิ่นว่า เอ้า ก็เลยมื้อเช้านี้ก็เลยมาโทรค่ะ ไปส่งหลานน้อยมาต้มกาแฟนำก็เลยมากำลังโทรศัพท์หั้นล่ะค่ะ แฟนเอื้อยแล้วเข้ามาเพิ่นเลยไปก่อน กำลังน่ะเว้านำอัน assistant เพิ่นเนาะค่ะเนาะ ของหมอ doctor assistant ก็เลย ก็เอื้อยก็เลยถามว่าหั้นของเฮามันน่ะหมดแล้วอีกอันหนึ่งหั้น แล้วก็เฮาขอสั่งอีกอันหนึ่ง บัดนี้เพิ่นว่าได้ บัดนี้เฮา บัดนี้เอื้อยเลยบอกว่าหั้นเนอะเอาสองอันได้บ่ว่า เอื้อยก็ถามแบบนี้ล่ะค่ะเนาะ ได้นะเอาสามอันก็ได้ เอื้อยก็เลยบอกว่าคำซั้นเอาสามหลอดเลย ก็จักสิบ่ายๆจั่งน่ะไปเอาค่ะ เพราะว่าไปเอาเช้าก็เพิ่นก็บ่ ยังบ่พร้อมว่างั้นเถอะปะ ก็หม้องจ่ายยานี่ก็อยู่เกื้อๆเรือนเอื้อยนี่ค่ะ ย่างไปสักสิบนาทีก็ฮอด แต่ว่ามันก็ท่าหึงอยู่เด้อค่ะ เพราะว่าคนมันก็ไปเอาหลายเนาะค่ะเนาะ เมื่อวานนี้เอื้อยไปเอาก็ท่าตั้งห้านาที ประมาณห้านาทีค่ะ ก็บ่มี อันอีกผู้หนึ่งไปเอาเพราะว่าอันลางคนมันก็โวยวายเนาะค่ะเนาะ ลบมาสามสี่เทื่อบ่ได้จักเทื่อซี้นะ ก็เลย สงสัยเพิ่นน่ะอยากฮ้ายอีกผู้หนึ่งอะเพิ่นก็ว่าเฮามาตั้งมื้อละเทื่อก็บ่พอบ่ได้อันนี้เอื้อยก็เลยบ่ปากค่ะ <laughs> บ่มีเพิ่นปากเพราะว่าต่างคนก็ต่างท่าถ้ามันบ่มีก็คือบ่มีเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็บอกว่าให้กลับมาเอาอีกก็ก็ต้องเป็นตอนแลงๆเอื้อยว่าถ้าถ้าซั้นก็ไปเอาตอนแลงที่ว่าเพิ่นน่ะปิดเนาะค่ะเนาะก็สี่ สี่โมงห้าโมงเพิ่นปิดก็ช่วงนั้นไปเอาก็ก็จั่งได้เนาะค่ะเนาะถ้าบ่ได้ก็คือว่ามาเอามื้ออื่นแม่นบ่คะเราก็ไปโวยวายก็มันก็บ่บ่มีมันก็บ่มีประโยชน์เนาะค่ะเนาะเอื้อยว่าเพราะว่ามันทางอันหม้องจ่ายยาเพิ่นก็บ่สามารถช่วยเราได้แม่นบ่คะเพราะว่ามันบ่มีมาก็คือบ่มีเนาะค่ะเนาะมันก็ต้องท่าแม่นบ่คะเอื้อยคิดแบบนี้เด้อค่ะเมื่อวานเอื้อยไปเอาเอื้อยก็เลยบอกอ้าวบ่มีอะบ่มีเออคำซั้นก็มื้ออื่นเราจั่งมาว่าเราน่ะไปโทรเพิ่นใหม่เออแม่นแล้วเพิ่นบอกแล้วเราก็แล้วค่ะเอื้อยก็มาเอื้อยก็ทำแล้วงานเอื้อยก็ไปแล้วเนาะบัดนี้เอื้อยก็ไปจ่ายกับข้าวก็ไปซื้อดอกไม้อีกค่ะเพราะว่ามื้อมื้ออื่นนี้ผู้เฒ่าเพิ่นครบรอบแต่งงานค่ะครบรอบแต่งงานก็เยอะเด้อค่ะเท่าเหลือนี่ก็บ่รู้จักบ่แม่นว่าอันตอนนั้นมันก็หกสิบหกสิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะจักมันเท่าเหลือแล้วมื้อนี้เพิ่นมาหาเอื้อยเอื้อยน่ะเฮอดอกไม้เพิ่นลืมเด้อค่ะกะเอื้อยก็ได้ก็เลยน่ะแฟนเอื้อยก็บอกอยู่ว่าโตอย่าลืมดอกไม้เด้อช่อดอกไม้อันอยู่นำร้านดอกไม้ดอกค่ะไปสั่งเพิ่นแล้วก็ไปเอามาแต่ว่าต้องไปอันไปสองสามเทื่อพู้นเด้อค่ะเพราะเอื้อยก็ไปจ่ายกับข้าวข้าวมาถ้าไปเอาดอกไม้นี่ต้องบ่เอาบ่บ่จ่ายกับข้าวเนาะค่ะเนาะเพราะว่าย้านมันนั่นย้านมันทับกันมันก็บ่ทับดอกค่ะแต่ว่าย้านมันเกะกะเอื้อยก็น่ะไปเอาแต่ดอกไม้แล้วก็คันเอื้อยมีเวลาเอื้อยก็น่าอันไปหาอีกผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งค่ะอันนั้นเพิ่นขี่รถอันน้องชมพู่ไปจักประมาณยี่สิบนาทีคำซั้นเพิ่นน่ะอันบ่ได้สั่งเพิ่นว่าได้ไปหาเพิ่นตั้งหลายเทื่อแล้วล่ะค่ะแต่ว่ามันเพิ่นคือว่าเนาะค่ะเนาะเอื้อยเพิ่นไปไปมาๆอยู่ซี้บัดน่ะเฮ็ดนั้นเฮ็ดนี้เพิ่นเฮ็ดอย่างอื่นไปซะซี้อาทิตย์นี้ก็ต้องเอื้อยก็ต้องแพลนตัวเองว่าต้องไปหาเพิ่นน่ะค่ะก็ต้องไปอันลาเพิ่นจักหน่อยจนเพิ่นว่าอ้าวโตอันคือบ่บอกเราซี้ค่ะเพราะว่าเราอันรู้จักกันมานานเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นครอบครัวว่างั้นเถอะปะอันนี้ก็เว้าเว้าให้ฟังเนาะค่ะเนาะเว้าให้ฟังเพราะมันเป็นคลิปกินกาแฟแม่นบ่คะกาแฟก็หมดไปแล้วหนึ่งถ้วยค่ะเอ้ยตุ๊กตาก็เม้าท์มอยตามสไตล์เอื้อยเนาะค่ะเนาะฟังกันม่วนๆนะคะเด้ออย่าถือกันเด้อถือแล้วมันหนัก <laughs> ถือแล้วมันหนักจ้ะไม่ถือเลยไม่ถือเลยยิ่งดีแม่นบ่อ้าวเอื้อยเอื้อยตุ๊กตาก็มีอ้าวมื้อนี้อยากเว้าติดอ่างเด้อค่ะความคิดนี้ไปไวกว่าการเว้าต้องระงับตัวเองว่าช้าๆคำซั้นมันน่ะบ่รู้เรื่อง เว้าเร็วนี่ลางเที่ยรัวเลยเด้อค่ะ นี่งง เอื้อยสิเข้าใจอยู่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคนที่มาฟังเรานี่เพิ่นสิว่า อ้า อีนายนี่ล่ะเว้าเต๋อซี้นี่นะ เราก็บ่ฮึเป็นเนาะค่ะเนาะ เพราะมันบ่จำเป็นแม่นบ่คะ กาแฟเอื้อยก็พากินหมดถ้วยแล้วค่ะ เสียงพี่นกร้องเพลงนี่ เพิ่นก็มาผิวปากกินกาแฟนำกันแล้วเนาะค่ะเนาะ วันนี้เอื้อยก็ได้ไปเฮ็ดงานเอื้อยน่ะค่ะเนาะ แล้วค่อยว่า อั่น คลิปหน้าก็จั่งมา อั่น นั่ง อั่น เม้าท์มอยกันเนาะค่ะ เพื่อมันมีเวลาแล้วจั่งมาคุยกันต่อเนาะ อันผู้เหลือเข้ามาทักเอื้อยก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อ ผู้เหลือบ่ทักก็บ่เป็นเต๊อจ้ะ หนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน มันต้องมีครั้งใดครั้งหนึ่ง วันใดวันหนึ่ง หรือว่าเสี้ยววินาทีหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ที่เราเข้าไปหากันค่ะ ถ้ายังบ่เข้าไปหากันก็บ่ต้อง อั่น บ่ต้องน้อยใจเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามันสิไปเรื่อยๆค่ะ โลกสังคมมีเดียนี่มันเร็วค่ะ จิบๆจับๆมาเข้าหน้าจอเราจิ้มหากันมาก็ได้ฮอดกันอยู่ดีเนาะค่ะเนาะ เอื้อยคิดแบบนี้เด้อค่ะ ถ้าเราจริงใจต่อกันแม่นบ่คะ ก็ให้ทุกบ้านมีความสุข เพื่อนๆทุกคนก็ประสบความสำเร็จเนาะค่ะเนาะ คิดเตอทำเตอก็สมดังใจปรารถนาเด้อจ้ะเด้อ แล้วเอื้อย Tutaphafan ก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ